สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะครับร้ายสาระนะฮะ ส่องพระยามเช้านะฮะเช้ามืดนะฮะ จิบกาแฟเออจิบกาแฟแล้วก็ โม้เรื่องพระเครื่องส่องพระเครื่องใครเป็นอย่างนี้บ้าง นะฮะพูดถึงการไป เขาเรียกเลยจรยุทธ์โต๊ะแดงเนี่ยนะฮะก็ต้องไปแต่เช้านะครับไปแต่เช้า ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเขา นะฮะ โอเค นะครับ ก็ เราก็ต้องเขาเรียกอะไรนะดื่มกาแฟเออกาแฟนะโดยเฉพาะกาแฟที่ ผสมนะฮะ สมุนไพรต่างๆนั่นแหละนะฮะจะช่วยให้ ร่างกายเรากระฉับกระเฉงขึ้นนะครับโดยเฉพาะนี่แหละ นะครับกาแฟขุนสยามนะฮะกาแฟสำหรับท่านชายจรยุทธ์โต๊ะแดงต้องกาแฟขุนสยามเท่านั้น <laughs> เอากดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะฮะเอาโอเคนะครับ นะฮะดูเป็นยังไงบ้าง เหมือนพระรอดไหมอืมเหมือนพระรอดไหมเนาะพระรอดแต่คนอาจจะไม่รอด นะฮะ ดูเผินๆก็เหมือนกฐินพระป่าพระกฐินพระป่านั่นแหละนะฮะเพราะว่าด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยนะฮะมี ตราเจดีย์นะตราเจดีย์ ตราเจดีย์บ่งบอกว่าเป็นย้อนยุคนะอันนี้เขาเรียกพระพิมพ์พระขรัวอีโต้ นะพระพิมพ์ขรัวอีโต้ นะครับ ก็ ถ้าเป็นพระกรุ ถ้าเป็นพระกรุที่สร้างสมัยก่อนนู่นผมจำไม่ได้นะฮะ ก็ หรือพระแบบที่เป็น ยุคแรกๆนะนะครับก็จะเป็นหลังเรียบนะก็จะเป็นเนื้อหาก็จะดูเก่านะครับปิดทองบ้างไม่ปิดทองบ้างเอ่อทาทองบ้างไม่ทาทองบ้างก็ อะไรนะ ผสมปนเปกันไป นะครับ แต่ถ้าเป็นหลังยันนะฮะหลังเจดีย์นะหลังนู่นหลังนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นย้อนยุคซะส่วนเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์พระขรัวอีโต้นะครับย้อนยุคนะฮะแต่ว่า เขาเรียกอะไร มีความสำคัญนะมีความสำคัญเหมือนกันในการจัดสร้างนะเป็นพระที่ ผมคิดว่านะ น่าแขวนด้วยซ้ำทำไมถึงน่าแขวนน่าใช้น่าบูชาใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นพระขรัวอีโต้นะครับ พระขรัวอีโต้เนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดนะ เอาแบบคร่าวๆสั้นๆเนาะผมผมจำไม่ค่อยได้เกี่ยวกับ พระโบราณพระ ขรัวอะไรสักอย่างเนี่ย นะฮะแล้วก็ไป อะไรนะ ไป ทำปาฏิหาริย์ให้ชาวบ้านดูเกี่ยวกับ มีดอิโต้นั่นแหละที่ให้ลอยน้ำเออไปเสกเออไปเสกไอ้มีดอิโต้ไหมลอยน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย นะฮะแล้วก็ท่านก็ได้สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมาแจกชาวบ้านเขาเรียกว่าขรัวอีโต้ขรัวอีโต้อะไรอย่างงี้เปล่าผมจำไม่ผิดนะเออผมอาจจะ จำสลับกันหรืออะไรยังไงมันประมาณนี้แหละที่ไปที่มาของ พระขรัวอีโต้เนี่ยนะเอ้า โอเคอันนี้เป็นพิมพ์ย้อนยุคนะฮะแต่ว่า อายุการจัดสร้างอายุอานามก็ค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกัน นะครับเขาบอกว่า เป็นพระขรัวอีโต้นะครับของหลวงพ่อสมวัดดอนบุปผารามนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะสร้างราวๆปีสองสี่เก้าศูนย์ นะสองสี่เก้าศูนย์นะครับก็ค่อยๆสร้างขึ้นมานั่นแหละนะครับแล้วก็ แล้วก็มาปลุกเสกอีกทีปีสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผม หลวงพ่อสมเนี่ยนะฮะเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดดอนบุพารามนะครับเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นพระนักพัฒนาชื่อดังในอำเภอศรีประจัน นะครับหลวงพ่อสมนี่ เป็นพระเกจิชื่อดังหนึ่งในเก้านะครับสุดยอดพระเกจิเมืองสุพรรณ ในยุคหลังกึ่งพุทธกาล และเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ดังเก้ารูปที่ปรากฏอยู่บนเหรียญ เก้าสมเด็จเมืองสุพรรณ ประมาณนั้นนะก็ค่อนข้างที่จะ เรียกอะไรนะค่อนข้างที่จะ มี มีเรียกมีชื่อเสียงมากในจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะนะครับผม อ่ะโอเคพระพิมพ์นี้นะก็เป็นพิมพ์คล้ายๆพระหลอดพิมพ์ปางมารวิชัยแหละข้างๆก็จะมีนี่ มีซุ้มเอกลักษณ์ถ้าเนี่ยก็จะเป็นซุ้มนาคคู่นะพิมพ์ถ้าพิมพ์ คือพิมพ์พิมพ์ไม่ชัดหาพิมพ์ชัดๆเนี่ยเขาบอกพิมพ์สมบูรณ์เนี่ยหายากเนี่ยถ้าพิมพ์สมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะพิมพ์สมบูรณ์อ่าพิมพ์สมบูรณ์เนาะ นะครับอันนี้อันนี้พระสร้างเยอะเขาบอกว่ามีหลายพิมพ์นะมีมีเขาบอกไม่น้อยกว่ายี่สิบพิมพ์นะครับก็หลายๆพิมพ์นั่นแหละแต่ว่าเขาบอกให้ดูที่ เนื้อหาขององค์พระก็แล้วกันว่ากันอย่างนั้นนะฮะอ้าวโอเค นะครับก็ เป็นนาคคู่ดีใช่ไหมนาคคู่ซุ้มนาคคู่นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตาเจดีเออตาเจดีเอออย่างงี้ งี้ตาเจดีเออเดี๋ยวอ่านให้ฟัง <laughs> เออเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะฮะ อ่าหลวงพ่อสมนะครับก็ เขาเรียกอะไร ท่านเนี่ยนะฮะได้สร้างนะได้สร้างพระเนี่ยนะฮะพระของหลวงพ่อสมเนี่ยสร้างจากเนื้อผงพุทธคุณของท่านนะครับเออท่านก็ลบผงพุทธคุณนะฮะเป็นเหมือนกันนะเก่งด้วยนะครับ หลวงพ่อสมวัดบุพารามเนี่ยเขาบอกเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะเออเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แล้วก็ท่านก็ศึกษาพุทธคมแถวๆภาคกลางนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ ท่าน นะได้ สร้างพระเนี่ยจากเนื้อพุทธคุณของท่านนะผสมกับผงวัด ผงของวัดเลียบนะที่เจ้าคุณผลวัดพังม่วงเนี่ยท่านลบ ไว้เมื่อตอนอยู่ที่วัดเลียบจังหวัดกรุงเทพนะฮะโดยพระผงยุคแรกๆสร้างตั้งแต่ปี สองสี่เก้าศูนย์ เป็นต้นมาแล้วนำมาเข้าพิธี อีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีเกจิคณาจารย์เขาบอกมีทั้งหมดเก้ารูปนะแต่ว่าข้อมูลที่ที่ชัดๆเนี่ยเขาบอก อ่าก็มีหลวงพ่อสมวัดดอนบุพารามนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลหลวงพ่อสำริดวัดอู่ทองนะ คณาจารย์อีกห้ารูปไม่มีข้อมูลยืนยันได้ชัดว่าเป็นรูปไหนนะฮะแต่เท่าที่จากคนเข้าคนแก่ที่ทันพิธีบอกว่ามีคณาจารย์ร่วมปลุกเสกทั้งหมดเก้ารูปนะครับ อืมพระขรัวอีโต้นะรุ่นนี้มีประสบการณ์ประจักษ์มากมายนะครับเป็นพระที่ดูเหมือนเป็นพระกฐินพระป่าพระไม่สวยเนาะ นะครับแต่ว่ามีประสบการณ์มากมายโดยเฉพาะ คุ้มครองนะครับออกไปทางมหาอุดมหาอุดอกองคงกระพันนั่นแหละเหมือนเหมือน เหมือนพระเหมือนพระขรัวอีโต้นั่นแหละเออพระขรัวอีโต้ที่เป็นที่เป็นพระแบบ พระอ่าโบราณน่ะนะฮะพระยุคก่อนน่ะพระขรัวอีโต้ ที่เป็นพระโบราณน่ะก็ออกไปทางคงกระพันนะออกไปทางเหนียวทางคงนะครับอันนี้ก็มีส่วนผสมของผงเก่าของพระขรัวอีโต้ด้วยแล้วก็ ผงของท่านด้วยแล้วก็ปลุกเสกโดย เกจิคณาจารย์ทางสายสุพรรณบุรีก็ออกไปทางบูอยู่แล้วนะครับมหาอุดคงกระพันพูดง่ายๆเป็นพระสายบู นะครับผมก็จะประมาณนั้นครับใครชื่นชื่นชอบเนาะพระสายบูนะฮะก็นี่แหละราคาเบานะครับส่วนราคานี่ ราคาไม่ได้แพงนะสวยๆนะองค์สวยๆก็ องค์สวยๆก็ไปดูตามเพจเอ่อตามตามเว็บตามเพจเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบวก ห้าร้อยบวกหน่อยๆนะไม่เกิน หนึ่งพัน สวยๆนะเอาแบบสวยๆนะเนื้อสวยๆพิมพ์ เนื้อหาสวยๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นสภาพปลงโป้งเป้งอย่างเงี้ยเจอได้ตามเขียกองประคองชีพทั่วไปนะ ยี่สิบสามสิบ บาท นะครับแต่ว่าสภาพนี้ถ้าวางหน้าหน้าหน้าเว็บหน้าเพจก็ประมาณ สองถึงสามร้อย ไม่เกินนี้นะถือว่าเป็นพระดีนะลงทุนครั้งเดียวแขวนตลอดชีวิตเนาะนะจะไปคิดมากเช่าพระเนี่ย นะจะไปเช่าจะคิดจะไปคิดว่าเช่าหลักร้อยจะไปขายหลักล้านอันเนี้ยมัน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 อาจจะฟุกเกินไป <laughs> นะฮะก็ถ้าเราจะแขวนนะฮะเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาขอแค่ว่าพระนี่ ก็เรียกเราชอบในพิธีชอบในเกจิคณาจารย์ปลุกเสกก็พอนะฮะนี่ เนื้อหาก็ ลงกล้องก็ไม่ได้ ไม่ได้ชัดนะเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ใช้แสงแดดใช้แสงแฟลชจากโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะไปซื้อหลอดไฟเออไม่มาแย่งอีกที ใช่ไหม เนื้อหาก็นี่แหละอายุอานามก็ ก็ดูเก่าพอสมควรนะเก่าถึงยุคอยู่หรอกนะครับปีหนึ่งกว่าๆก็ไม่ได้ ปีสองพันห้าร้อยขึ้นมานั่นแหละนะครับ ก็มาเสกปีสิบสามนั่นแหละนะครับนี่ อันนี้ก็สภาพก็น่าจะอยู่ในกองเขี่ยไปเขี่ยมาก็มีการ กร่อนกันบ้างนะครับเพราะว่าน่าจะออยู่ในกองเนาะคนเขาเขี่ยไปจับไปจับมาการขนย้ายบ้าง เพราะว่าเป็นผ้ากอง นะการขนย้ายก็จะ เขาเรียกอะไรไม่ได้ในใส่กล่องใส่กึ่งอะไรก็ห่อห่อห่อแล้วก็ มีรอยครูดรอยอะไรเป็นปกตินะนี่หลังเจดีแบบนี้ นะฮะนี่มีมวลสารนะฮะเป็น ต่างๆนั่นแหละนะพวกเม็ดดำๆแดงๆเขียวๆเหลืองๆนี่แหละเม็ดมวลสารนะไม่รู้ใส่อะไรบ้าง เนาะ <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนจัดสร้างเนาะเอาเป็นว่านี่แหละนะฮะชมไว้นะครับอาจจะดูเหมือนพระ พระกฐินพระป่าพระย้อนยุคพระที่แบบเออ เราแบบว่าไม่ได้สนใจไงนะครับ นี่ก็เป็นอีกเขาเรียกเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะที่มีความสำคัญในการจัดสร้างนะมีมวลสารสำคัญแล้วก็มีพิธีสำคัญแล้วก็เกจิอาจารย์ดังเนี่ยปลุกเสกเฉพาะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เนี่ย โอ้ยก็กินขาดแล้วหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยใครหาพระหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แขวนเนี่ยอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านร่วมปลุกเสกนะฮะหลวงพ่อมุ้ยนี่ เก่งนะเก่งทางด้านมหาอุดนะออกไปทางคุ้มครองนั่นแหละนะครับผม ราคานะฮะก็หลักร้อยนะครับสองสามร้อยไม่เกินเนี้ยนะฮะก็แขวนได้องค์ไม่ได้ใหญ่มากองค์เท่ากับพระรอดนะเท่ากับปลายนิ้วก้อยเท่ากับนิ้วก้อยไม่ใหญ่มากเห็นไหมนะฮะ ก็ถือว่าเป็น พระดีเออพระดีนะผมก็ชอบเหมือนกันนะพระดีแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้แขวนหรอก <laughs> เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เออเก็บไว้เอาไว้ให้เพื่อนนะฮะเก็บไว้เอาที่บ้านนี่แหละไว้แจก ไว้ใครมาขอเช่าขอแลกขอเปลี่ยนก็ว่ากันไปเนาะนะครับก็ ถือว่าเป็นพระดีเออราคาจับต้องได้ นะฮะ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสนับสนุนกันที่ตะกร้าด้วยนะด้วย อะไรต่างๆที่ลงไปนั่นแหละนะครับแม้กระทั่งกาแฟนะกาแฟที่ผมดื่มเป็นประจำนี่แหละกาแฟขุนสยามกาแฟสำหรับท่านชายหนัก แค่ แบบไหนก็ไม่กลัวเออเพราะเรามีนี่แหละกาแฟขุนสยามนะฮะกาแฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศบราซิลนะพร้อมสารสกัดจาก สมุนไพรที่มีความจำเป็นต่อสุภาพบุรุษอีกมากมายนะครับเตะปี๊บไม่ดังเตะกะละมังไม่กระเด็นเดินเหินไม่คล่องตัวเหมือนแต่เก่าจะไปจรยุทธ์โต๊ะแดงเนี่ยโอ้ยหน้ามืดตาลายไปส่องพระทีไรก็ดูไม่ออกอ่านไม่ออกดูเนื้อดูว่าจะแท้แต่กลับมาบ้านทีไรโอ้เกทุกทีนะเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกำลังกายให้พร้อมด้วยนี่แหละกาแฟสมุนไพร กาแฟขุนสยาม กาแฟสำหรับท่านชายฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ